เขาถามว่า มีเขาว่าข่าวฟัตวาออกมาว่าการตรวจโรคโควิดด้วย เอ ที เค ถึงแยงพ้น รูจมูกไป ไม่เสียบวช ถ้าไม่ถึงสมอง พ้นรูจมูกไปนะไม่เสียบวชถ้าไม่ถึงสมองจริงหรือครับ พี่น้องครับ ถ้าจริงมีคนฟัตวาแบบนี้เนี่ย แยง เอ ที เค แยงเข้ารูจมูกพ้นรูจมูก ตราบใดยังไม่ถึงสมองไม่เสียบวช แสดงว่าคนที่ฟัตวานั้นเป็นคนไม่มีสมอง แยงลึกเข้าไปไม่ถึงสมองแล้วครับเพราะว่าเขาไม่มีสมอง ถามว่าทำไมครับ ในซาบีลุลมุฮตาดีในฟอรอมาซาอีในบุกยะตุตุลับในกัสปุลลิซามในอิอานะห์ในอิกนอในตุฟะตุลมุฮตัดในกิฟาตุลมุฮตัดสารพัดกิตาบ ถ้าเอาไซออน เข้าในรูเดิม จะกรณีจำเป็นหรือไม่ เสียละหมาดอย่างเด็ดขาดฟันธงนะครับ อย่ามามั่วนะครับอย่ามาหุกกลมมั่วตัวมั่วซั่วนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าคนเขาไม่รู้เรื่องเขาไปฟังแล้วอ๋อไม่เสียเขาไปตรวจทีนี้แหละบาปที่เขาขาดบวชด้วยรู้เท่าไม่ถึงการเข้าบัญชีคนไม่มีสมองที่ฟัตวาเมื่อกี้นั่นแหละ พี่น้องครับ ยิ่งการตรวจ เอ ที เค วาญิบหรือเปล่าล่ะก็ไม่ อ่า ขนาดในกิตับซาบิลุลมุฮตาดีกรณีจำเป็นที่จะต้อง เอาวัตถุเข้าไปในรูเดิมมีความจำเป็น อุลามะเขายังหุกกลมบาตายเลยเพียงแต่ว่าไม่บาปตรงที่มีความจำเป็นไอ้เรื่องบาตายบาตายเด็ดขาด เช่น มีแมลง มีมดเข้าในรูหู ทีนี้ถ้าเราไม่เอาออกมันก็เจ็บขึ้นพรือเจ็บขึ้นพรือในรูหู ถ้าเราเอาออก เสียบวช แต่ความเจ็บมันหายนะ อุลามะว่าเพื่อรักษาชีวิตวาญิบต้องเอาออกไม่บาปในการเอาออกแต่บวชนั้นเสียเสียแล้ว เข้าใจนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าคนที่ฟัตวาว่าแยง เอ ที เค ถ้าไม่ถึงสมองไม่ไม่เสียบวชคนฟัตวาไม่มีสมอง ไปฉีก ไปข้ามหัวสิ่งที่อุลามะได้ฟัตวาสิ่งที่มุสลิมได้ยึดถือปฏิบัติมาพันกว่าปี เอ้ยน่ากลัวจริงๆนะครับพี่น้องในยุคนี้ ยิ่งนับวันมัสอะละห์สัปปะลังเคมัสอะละห์พิลึกพิลั่นมัสอะละห์พิเรนทยอยออกมาทีละอย่างสองอย่างทีละอย่างสองอย่าง ปีที่แล้ว กำลังกินซาโฮดเขาอาซานซูโบฮ์ไม่ต้องตกใจพี่น้องในจานกินให้หมด ไอ้นั่นคนไม่มีสมองเหมือนกันฟัตวา ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ละหมาดไปมัสยิดไม่ได้โรคระบาด ตามละหมาดตัวอิหม่ามในโทรทัศน์ก็ได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ นี่แหละครับในยุคอาคิรซามาน ฉะนั้นเพื่อความชัดเจนของศาสนา เราจะฟังคนที่ฟัตวาฮุกมเราต้องเห็นกับตาว่าเขาสอนกิตาบได้ ถ้าแค่ได้ยินคนนู้นว่าร้อยคนนู้นว่าสุดยอดแต่ไม่เคยเห็นสักคนหนึ่งอ่านกิตาบเป็นอ่านกิตาบได้อ่านกิตาบเข้าใจอย่าครับอย่าอย่ามันอันตราย เพราะคนเดียวนี้คุณธรรมมันต่ำ มันสรรหาเฉพาะเงินตราเข้ากระเป๋าเป็นหลัก ถ้าพรรคพวกเองต่อจะให้สั้นๆถ้าทำประโยชน์กับมันได้มันจะยกยอปอปั้น ถึงบนฟ้าทีเดียว นี่คือความจริงนะครับ ฉะนั้น ไม่ว่าจะหลักวิชาฟิกยิ่งหลักอากีดะห์ถ้าไม่เห็นกับตาว่าคนคนนั้น ชัดเจนในด้านอากีดะห์ชัดเจนในวิชาอุซูลอย่าไปยึดเด็ดขาดนะครับอันตราย อ่าและอย่าไปฟังไอ้ประเภทขี้โม้ผมเรียนอาชัยรอห์มานาน อ่าแต่อัลลอฮ์อยู่สูงสูงสูง จัดนายเอ็นดู นั่นจะบ่งบอกว่าเมื่อไม่มีมะริฟัตตัวเดียว การฟัตวาเข้าป่า การฟันธงฮุกมออกทะเล เละเทะหมดเลย นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละที่ผมพยายามบอกว่าใครที่มีลูกมีหลาน ไอ คิว ไอเดียระดับดีๆหน่อย ส่งเรียนเถอะครับ จะได้เป็นที่พึ่งแก่สังคมคนอาวามในอนาคต วันนี้ผมยังเป่าเป่าเป่ายังสอนท่านได้ แต่สิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้านะผมจะมีแรงเป่าเป่าอย่างนี้ไหม อ่ะ เหมือนโต๊ะครูเราเคยเป่าเป่าเป่าสอนอย่างนี้ปัจจุบันไปไหนแล้วล่ะ อัลลอฮ์พากลับไปแล้วคนที่พระองค์รัก ทีนี้ปล่อยชะตากรรมพวกเราที่รู้นิดนิดหน่อยหน่อย ถ้าพวกเรารู้นิดนิดหน่อยหน่อยกันทุกคนไม่มีใครรู้มากกว่านั้น อันตรายเหลือเกินที่จะถูกพวกลวงล่อเอาฮุกมผิดแปลกมาฟันธงว่าเป็นของจริงทั้งที่ของปลอม เข้าใจนะครับ ฉะนั้น เรียนรู้ให้ชัด อ่านกิตาบให้เป็น เรียนกับผู้รู้เรียนกับโต๊ะครูไม่ใช่เรียนกับโต๊ะคอม นี่คือความจริงนะครับ อย่าหลับเอ้ย <coughs> อ่าดูเวลาดูเวลาด้วยจะหลับมัน อ่า ที่นี้นะครับ ชัดเจนนะครับการแยงอะไรก็ตามเข้ารูเดิมจะเป็นรูจมูก จะเป็นรูหู จะเป็นรูทวารหนักทวารเบา เสียบวชอย่างแน่นอน ถึงจะมีความจำเป็นในการแยงก็ตามก็เสียบวช เข้าใจนะครับ เหมือนกับที่อุลามะได้ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง คนคนหนึ่ง ตอนกลางคืน เนียดบวชเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เล่นเอาด้ายมาใส่ปาก อ่า เผลอหลับ ตื่นมาเข้าซุโบฮ์แล้ว ท่อนหนึ่ง <coughs> ของด้ายอยู่ในลำคอ ท่อนหนึ่งคาอยู่นอกปาก ถ้าเกิด เขาดึงออกเขาก็เสียบวช ถ้าเขากลืนเขาก็เสียบวช ถ้าเขาดึงออกเท่ากับเจตนา เหมือนกับเจตนาให้อาเจียน ก็เสียบวชถ้าเขากลืนล่ะก็เท่ากับเจตนากิน แต่อุลามะบอกว่าเพื่อจะให้ซอในการละหมาด คาอย่างนี้จะละหมาดยังไงต่อพ่วงกับนาญิสยุน อุลามะบอกว่าให้เอาออก เพื่อจะให้ละหมาดได้แต่จะต้องชด แต่คำว่าไม่เสียไม่มี นี่นับภาษาได้แยงเข้าไปดู ดันบอกว่าไม่เสียอีก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับพี่น้อง มากมายเหลือเกินฮุกมที่อุลามะอัลลอฮ์ยุคซะลาฟุสซอละห์ยุคคอลัฟ บรรดาฮุกมวะลียุลลอฮ์ใช้กันมา ถูกคนนอกกรอบ นอก นอกมัซฮับคอวาริจในยุคอาคิรซะมานนี่ พยายามจะโละทิ้งฮุกมเดิมๆทีละข้อทีละข้อทีละข้อทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง ทีนี้ถ้าเราไม่เรียนด้วยล่ะ เราก็เอ็นเอียงไปตามเขาแล้วทีนั้น เขาพาไปไหนก็เอ็นไปทางนั้นไง ยิ่งถ้าเขาพาเขาพาไปในสภาพที่เงินหนาด้วยทีนี้เอ็นได้เร็วทีนั้น นี่คือความจริงนะครับที่ผมพูดนะครับ ถ้าคุณฟังความจริงไม่ได้ผมไม่ได้เชิญให้มาฟังนะ ผมเปิดสอนเฉพาะคนอาวามที่อยากรู้อยากเข้าใจศาสนา เข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ซิฟัตยี่สิบ อิจมะอุลามะอุโซลูดีนเป็นวิชาแรกที่จะต้องเรียน แต่ลัทธินอกข้อว่าเรียนไม่ได้บิดอะห์ เลยทำให้คนที่ฟัตวาพิลึกพิลั่นพิลึกพิลั่นพิเรน ฉีกอิจมะ เขาก็คงจะได้จะได้ตายในสภาพที่ไม่มีมะริฟัตและตายในมักซิยัต ไม่ใช่มักซิยัตกำลังแจกไพ่นะมักซิยัตที่ไปฉีกอิจมะ มักซิยัตที่ไปปฏิเสธวิชาที่สำคัญในอิสลาม เข้าใจนะครับ เมื่อปฏิเสธอุซูลนำพาไป วิชายอดของอุซูล อ่าอุซูลนี้ท่อนล่างท่อนบนคือตะซาวุฟ ทำให้ตะซาวุฟก็เขาปฏิเสธเหมือนกัน เลยคนที่ปฏิเสธอุซูลนอกจากจะไม่มีมะริฟะห์ มาปฏิเสธตะซาวุฟอีก ย่อมจะไม่มีตะวัดดุ ไม่มีตะซาวุฟอ่ะกูร้อยกว่าเพื่อนนะที่นั่นตะซาวุฟไม่มีอ่ะ อ่าเรียนกับโต๊ะคอมหรอกแต่อาเลมกว่าโต๊ะครูด้วยอ่าสาเหตุอะไร ไม่มีตะซาวุฟ ถูกแซตันครอบงำในหัวใจหลอกตัวเองเช้ายันค่ำ และก็ ปัจจุบันยันตาย สาเหตุอะไรตะซาวุฟไม่มีอ่ะ อ่า รู้นิดเดียว แต่ถูกแซตันหลอกว่าตนรู้มากกว่าเพื่อนแล้วอืม ในขณะที่คนที่เขาเรียนอูซูเขาเรียนตาซาวุฟ เขาสามารถสอนได้หลากหลายกิตาบหลากหลายวิชา แต่ฉันไม่ค่อยรู้หรอก ฉันมีความรู้นิดๆหน่อยๆหรอก นั่นคือคำพูดของคนที่เขารู้ แต่ไอ้ประเภทเรียนกับโต๊ะคอมกับเรียนสามัญนี่นะมันอวดดีนักหน้า เรียนกับโต๊ะคอมมันทำอาเลมกว่าโต๊ะครู ชาติน่าเอ็นดู เรียนสามัญมันดันมันด้นกว่าคนเรียนศาสนาโดยตรงผิดแล้วมันนะ พอเพื่อนยื่นกิตาบให้อ่านสักตัวก็อ่านไม่ได้ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับพี่น้อง ฮุกมที่อุลามะเขาได้วางไว้มานานนมพยายามจะถูกรื้อถอนกำลังจะถูกรื้อทิ้ง ด้วยคนบางคนด้วยกลุ่มบางกลุ่ม ในขณะที่ความรู้คนที่จะทำการถอนนี่เนี่ย งูงูปลาปลา ถ้าเราเจอตัวจริงเสียงจริงถามเขาสักหน่อยอ่ะแอะอ่ะแอะ ตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะเขาไม่มีความรู้แต่เขาอวดรู้ ที่ผมพูดเพราะผมเจอกับตัวเองมามากแล้ว ประสบการณ์จริงที่เราเจอกับตา เจอกับตัวเอง ไม่ใช่ฟังเขาพูดเรามาพูดต่อไม่ใช่ ฉะนั้น วิชาไหนสำคัญ ฮุกมใดที่อุลามะฟัตวาเป็นเช่นไร แยงของเข้ารูเดิมเสียหรือไม่ อุลามะฟัตวาอย่างไร เราก็ไปตามนั้น อย่าไปฟังไอ้ประเภทขี้ทงขี้ร้ายอย่าอย่าอย่าอันตรายนะครับ ต่อให้คนฟัตวาจะมีตำแหน่งสูง ไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าพอตำแหน่งสูงแล้วถูกต้องแน่นอนไม่ใช่ เพราะตำแหน่งในยุคสมัยปัจจุบันไม่ใช่เลือกคนเก่ง แต่เลือกพรรคเลือกพวก นี่คือความจริงนะครับ ถ้าแต่ก่อนค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คนเก่งจริงๆจังๆเท่านั้นแหละต่อจะทำหน้าที่แต่ละสิ่งแต่ละอย่าง แต่ในปัจจุบันยุคอาคิรซามานค่าของคนอยู่ที่คนของใคร ยาเฮแซงแซงก็ได้ตำแหน่ง ทำไมทำไมพรรคพวก เส้นสาย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่าอิซาวุซิดะอัมรุอิลากอยริอะฮลิฮิฟันตะซิรุสซาอะห์ เมื่อมอบหมายสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ใช่คนเป็นในเรื่องนั้น ฟันตะซิรุสซาอะห์จงรอวันวิบัติจงรอหายนะ มันก็คือความจริงนะครับ เล่นเอาคนไม่รู้อิโนอิเนอ่านกิตับไม่เป็นไปตั้งอายุฝ่ายวิชาการ อ่า เล่นคนรู้งูงูปลาปลาอายุฝ่ายอุลามะ ฮุกมอาการยังไม่รู้สักอย่างหนึ่งอ่าอายุฝ่ายอาวุโสอุลามะ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่แหละครับพี่น้อง ฉะนั้น จงเรียนเถอะครับ จะได้ไม่เป็นเหยื่อแก่พวกที่ดีแต่หน้าตา แต่ใจแสนจะสกปรกเพราะไม่ยอมยึดตามฮุกมเดิมพยายามจะโละทิ้งของเดิมเอาของใหม่มาใส่ ทั้งที่เจ้าของกิตาบแต่ละคนนั้นไม่ใช่ธรรมดา เซฮอามัดธรรมดาตรงไหนเซคดาวุดธรรมดาตรงไหน เซคอับดุลสมัดฟาเลมบานีธรรมดาตรงไหน อ่าเซคอิบนุฮะญัร อ่าธรรมดาตรงไหน ยิ่งถ้าคนระดับสูงเข้าไปอีก ยิ่ง ไม่ธรรมดาเข้าไปเลย และคนสามัญนี่เรียนสามัญเด็กๆนี่ อ่าอันนั้นไม่ได้นะบิดอะห์ไม่ถูกนะอันนั้นไม่ได้นะชิริกนะไม่ถูกนะตัวเองไม่รู้สักโง่นึง ชาติน่าเอ็นดู อย่านะครับอันตรายครับ นี่แหละครับพี่น้องมีลูกมีหลานที่มีสติปฏิภาณดีสละอย่างน้อยสักคนหนึ่ง เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งแก่สังคมในอนาคต เพราะการเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้วันนี้พรุ่งนี้อะไรไม่ใช่ เรียนรู้ปีนี้ปีหน้าอะไรไม่ใช่ ต้องใช้เวลานะครับ นะ แต่นี่แหละพวกเรามัวแต่จะเออถ้าส่งแล้วลูกโตไปจะทำงานอะไรนี่จะไม่มีคิดลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์คิดเล่แต่มันคิดแต่พันนั้น พี่น้องครับ เรื่องริสกี พระองค์อัลลอฮ์แกรับรองเองทุกชีวิตที่แกสร้างบนโลกใบนี้ ต่อจะพิกลพิการไม่พิกลไม่พิการต่อจะเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉาน ริสกีของมันมี วะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮา ไม่มีสัตว์ชนิดใดที่เคลือบคลานบนหน้าแผ่นดิน อิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮาเว้นแต่อัลลอฮ์นี่แหละจะประกันริสกีของเขา ตราบใดริสกีไม่หมด อายุขัยของเขาไม่หมดตราบใดมีอายุขัยมีริสกีอยู่วันยังค่ำ เข้าใจนะครับ แต่แนวทางจะได้ฮิดายะห์หรือดอลาละห์แต่ละคนอัลลอฮ์ไม่ได้รับรอง แต่เรื่องริสกีนี่อัลลอฮ์รับรอง แต่เราไป กลัวสิ่งที่อัลลอฮ์รับรองแต่เราไปเพิกเฉยในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้รับรอง เนี่ย ความผิดแปลกของมนุษย์ สาเหตุเพราะเราไปหลงตัวเองอุซูไม่เรียนตะซาวุฟไม่เอาเราหลงตัวเองเลยฟัตวาข้ามหัวอุลามะ ไม่ว่าจะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องมาแล้ว ถ้าจะนับในวันนี้ในคืนนี้ถึงซุโบฮ์ก็ไม่หมด ความที่มันมากนะความพิเรน อ่ายิ่งล่าสุดนี้ถ้ามีคนฟัตวาแบบนี้จริงคนฟัตวานั้นไม่มีสมอง เพราะกิตับไหนๆถ้าแยงเข้าจมูก ถึงฮัดบาเตนเสียแน่นอนด้วยไม่ต้องสงสัย นะพูดมาได้ไม่เสีย อัลลอฮุอักบัรน่ากลัวจริงๆอ่า พี่น้องอย่าไปตามนะสิ่งใดที่ผิดแปลกจากอาศัยเดิมของของฮุโกมนะอย่าไปตาม อ่าอย่าไปตามปึ๊ดๆแหละ อันตรายมากเดี๋ยวนี้ ชัดเจนนะครับจากคำถามที่พี่น้องถามว่าการตรวจ ด้วย เอ ที เค เพื่อตรวจโควิดแยงเข้าโพรงจมูกนี่แน่ที่เขาว่าไม่เสียบวชไม่จริง เสียแน่นอนเสียล้านเปอร์เซ็นต์ อ่า และไอตัวที่ฟัตวานั่นนะที่ว่าไม่เสียนะ ถ้าคุณแน่จริงคุณจัดเวที อ่าและคุณอ่านหลักฐานต่อหน้าผู้คน ว่าไม่เสียจริงได้ในกิตาบนี้อุลามะนี่กล่าว คุณอ่านเสร็จผมอ่านต่อดูสิว่าชาวบ้านจะฟังใครจะเข้าใจคำพูดใคร อย่ามาเที่ยวหลอกคนอาวามไม่เข้าเรื่องอย่างนี้ อ่า เนี่ยพอฟัตวาบ้าๆอย่างนี้แหละอ่าเหมือนมีอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งแต่เป็นบางคนนะ มันไม่ไปละหมาดสุเรานะบาลามันก็ไม่ไปมันละหมาดที่บ้านมันตามตัวอิหมัมอยู่ในอยู่ในโทรทัศน์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์สาเหตุอะไรนะเพราะมีคนฟัตวาว่าได้นะดูมันนะ นั่นถ้าเกิดพอตอนสุญูดนะตัวอิหม่ามสุญูดในโทรทัศน์เราอยู่ที่บ้านเราก็สุญูดเกิดไฟดับอ่ะทีนี้ สุญูดยันสว่างไงกันนั่น จะถกยังไงอ่ะไฟดับแล้วนะ ชาติน่าเอ็นดู พี่น้องมีสมองนะครับมีสติปัญญา เรากินข้าวนะครับเราไม่ใช่กินหญ้า ใช้ปัญญาให้เยอะ อ่า